เห็น อันนี้ดูในระยะ ในระยะไกลหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ
น้ำปิดน้ำปีเขาใหญ่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่จะมาหนาแน่นกันอยู่ตรงนี้ครับ เรามาจังหวะพอดีเลยครับเพื่อนๆครับ เวลาให้อาหารเขาเลยนี่ครับปลากระโฮตัวสีดำๆเนี่ยครับ นี่ครับ มีทั้งลูกมันครับตอนนี้กำลังเพาะพันธุ์เต็มไปหมด โอเค แล้วก็
พอแล้วกันดีกว่าเดินหลัง
พอละพอละ นี่ครับก็เอาบรรยากาศยามเย็นมาให้เพื่อนๆดูด้วยดูครับ